โดนไปดิครับโดนไปดิครับ อยากคิดว่าผมอยู่ได้เรียบร้อย2 kill ไปดิ เดือดจัดนะฮะนี่แหละฮะเกมสงครามโลกครั้งที่ 1ตอนนี้เล่นฟรีมันก็จะเดือดประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่ผม gongza ครับวันนี้ในเกม Isonzo World War 1 นะครับเป็นเกมสงครามโลกครั้งหนึ่งซึ่งณตอนนี้เปิดให้เล่นฟรีนะครับจนถึงวันอังคารนี้นะครับเวลาตี 1นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้เลยและเกมลดราคาอยู่ด้วยนะครับอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจดีก็เลยลองหยิบมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมและก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า3ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและทาง Termcodegame นะครับรับเติมเกม Call of Duty Warzone ด้วยนะครับมีทั้ง2แบบครับทั้งใช้ UID หรือว่าใช้แบบ ID Pass นะครับสะดวกทางไหนไปทางนั้นเลยบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมก็เคยเล่นมานานแล้วล่ะนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนี่ยก็จะจุคนได้สูงสุดถึง48คนก็ถือว่าเยอะนะ ไปแล้วผมจอยเลยครับผมนะซึ่งเกมนี้นะครับการต่อสู้ก็จะเป็นในยุคสงครามโลกครั้งที่1นะครับดังนั้นปืนอุปกรณ์ต่างๆก็จะเรียกได้ว่าย้อนยุคไปไกลมากๆนะครับไม่มีอะไรเทพซ่าจนแบบ OP จัดอะไรอย่างนี้นะครับ นะ Rifleman ก็มีตำแหน่งนะครับเนี่ย Rifleman Officer Engineer Assault อะไรนู่นนี่นั่นครับก็สามารถเลือกเล่นกันได้นะครับผม เรากด Assault เลยป่ะ นะภาพในเกมก็ประมาณนี้นะครับ Movement ในเกมก็ จะช้าๆหน่อยอ่ะช้าๆหน่อย คือไม่ได้ไวแบบ โอ้โหไวจัดอะไรอย่างนี้นะ เกมมันก็จะค่อนข้างเรียวในระดับหนึ่งต้องบอกอย่างนี้แล้วกัน นี่ไม่เห็นคนเลย หรือตายไปแล้ววะ นี่ไง นี่ไงตายเนี่ยนัดเดียวนอนครับ ก็ค่อนข้างเน้นเรียวๆเลย เกมนี้นะฮะยึดจุดใช่ไหม โอเค อันนี้คืออยากกินน้ำ หิวน้ำเหรอ อ๋อกินน้ำโอเค ขึ้นได้ปะขึ้นได้นะแต่การขึ้นบนน่าจะโดนยิงตาย reload ยังไงปึ๊บ ใส่หนึ่งนัดตอนหนึ่งออกเสียไปหนึ่งนัดด้วยเพราะเราดึงคันหลังใช่ไหมเอาดึงทั้งแม็กเลย หายหมดปะไม่หมดนะ น่าศัตรูปะ โดนอยู่ ตายโอเคศัตรู สองนัดสุดท้าย อ๋อศพหายไปแล้ว โดนหนึ่งนัด reload ใครที่ชอบเกมสงครามแบบ ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเกมนี้ตอบโจทย์มากนะ สงครามโลกที่ 1นะไม่มีใครแบบ อุ๊ยใครยิงมา ไม่มีใครแบบปืน OP อะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้สร้างของได้ใช่ไหมโอเคต้องยึดอยู่ใช่ไหม QE ไม่ได้นะ QE ไม่ได้นะไม่มีการเอียงปืนอะไรอย่างงี้นะ โอเคนอนยิงเหรอ โอ้มุมนี้เสียเปรียบเข้ายึดก่อนยึดก่อนยึดก่อน อด ถ้าโดนยิงตายก็เป็นแบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีบอกว่า kill cam หรืออะไรปั้งจบ เกิดกับเพื่อนได้นะแล้วผมเล่นนะซาวนี่มันต่างจากอันนี้ยังไงนี่ อ๋อมันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยอ๋อ stamina อันนี้เป็นอ้าวยึดได้ละ โอเค ไปต่อ อ้าว เข้าได้ปะเนี่ย อะ เอา เข้าไม่ได้แล้วศัตรูผมเห็นศัตรูอ๋อผมเข้ามาดูศัตรู นะแล้วก็จะมีบอกนะ regroup the next assault begin อ๋อมันจะมีรอเกิดเหรอ นี่ไง เล่น Rifleman ก็ได้มั้ง อ๋อ Rifleman จะมีกระสุนให้นะครับ งั้นผมก็ไม่ได้ปลดอะไรมากนะเคยเล่นอยู่แต่ก็อาจจะไม่ใช่แนวผมเท่าไหร่ต้องบอกอย่างนี้แล้วกัน โอ้ต้องใส่หน้ากากแล้ว โอเค เราเอาแก๊สมาลงครับ ไปครับจุดต่อไปกำลังจะเปิด let's go โอ้ย เฮ้ยเล่นฟรีนะใครอยากเล่นก็ไปโหลดกันมาได้นะครับ นอนก่อน กด control นอน control ค้างนอนนะโอเค movement จะช้ามากนะ <laughs> แล้วอะไรครับเข้าใจเกมแนวนี้นะครับ มองหาตัวโอ๊ย กด C นั่ง กด control ค้างนอนนะ เพื่อนเราดันเหรอโอ๊ยเพื่อนเราดันไม่น่าได้ โอเค โอ๊ยขวายิงมาเหรอ เห็นตู้หนึ่งตัว ไม่โดน เห็นละเป้ามันสายดิ เป้ามันสายอยู่ โดนสวย คนปะ ไม่โดน เพื่อนเรานอนยิงอยู่ ผมเห็นคนละนัดสุดท้ายเอาให้ตาย แอร์ตายลง reload เลยแล้วกัน ยันแม็กไหวนังแม็ก อึ๊บ โอเค เพื่อนเราน่าจะเรียกของมาลงอยู่ นั่นตูปะ มองยากอยู่ ที่ผมเห็นตัววิ่งใช่มีตัวอยู่มีตัวอยู่ โดนไปดิครับโดนไปดิครับ อยากคิดว่าผมยิงได้เรียบร้อย2 คิวไปดิ เดือดจัดนะฮะนี่แหละฮะเกมสงครามโลกครั้งที่ 1ตอนนี้เล่นฟรีมันก็จะเดือดประมาณนี้แหละครับ <laughs> โอเคแล้วผมใส่ทำไมเนี่ยเพื่อนฮิวเพื่อนฮิว B นี่คือฮิวเหรออ๋อเพื่อนฮิวละเพื่อนฮิวละ นะครับโหลดกันมาเล่นได้ครับ ลองก่อนสนุกไม่สนุกอีกเรื่องหนึ่ง โอเค นะครับอยากให้ดูว่า gameplay มันประมาณไหนนะมันก็จะอืดอืดช้าๆอย่างเงี้ยแหละเห็นศัตรูหนึ่งตัว เพื่อเราเอาควันลงหรือควันลงไกลเปล่าวะ ดันแล้วเพื่อเราดันแล้วเพื่อดันแล้วเพื่อดันแล้วดัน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  มอบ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  โอเค หาคนก่อน มองครับมองเล่นเกมนี้ต้องเล่นอย่างนี้นะ <laughs> จะแบบพระเอก OP วิ่งใส่ไม่ได้นะครับ มองมาก่อนโอเคเคลียร์เอาเพื่อนเราตาย เพื่อนล้ม man down ซ้ายมีคนปะวะ ผมเสียวซ้ายมีอ่ะ โอเค ฝั่งนู้นมีปะวะโอ้ยเสียงอะไรวะ ระเบิดข้างหน้ามีเพื่อนข้างหน้ามีหนึ่งตัว ไม่กล้าโผล่เลยวะ โอ้โอ้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเลย เสียเพื่อนเพื่อนเราตายไปอีกหนึ่ง ไอ้บ้าศัตรูอยู่ข้างหน้าเรา ไม่โดน บ้า ผมพลาดไป อ๋อ มันกำลังยิงเราขอ reload ก่อน กด R แล้วมันต้องให้เสร็จด้วยนะอุ๊ย ขยับปุ๊บคือ reload ไม่ได้นะอ๋อมันยิงกดเราอยู่อะ เราพยายามครับพยายาม ฝั่งขวาน่าจะมีแน่เลย โอ้ มี snipe ไหมเพื่อน ข้างหน้ายังไม่ตายปะโอ๊ย เอาอุ้ยเห็นแล้ว ก็ว่าใครยิง <laughs> ก็ว่าใครยิงเกินมา โอ้มีคนเล่นปืนกลเหรอ โอ้โอ้โอ้ มีแต่คนตาย ใครยิงมาวะ นอนก่อน โอ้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 อันนี้สร้างของได้เหรอ กด E โอเคสร้างของครับสร้างจุด spawn point เสียงยิงจากข้างหน้าเลยปะ โอ้โอ้ข้างหน้ามีเพื่อนฝากยิงด้วยโอเคสร้างกันละ อัพ หนึ่งโอ้โหข้างหน้า <laughs> สร้างจุดเกิดแล้วศัตรูอยู่ข้างหน้าเลยแล้วนั่นยิงวัดกันอยู่เห็นปะเห็นคนยิงวัดกันอยู่ <laughs> โอเคเราสร้างจุดเกิดได้แล้วครับ แต่สร้างจุดเกิดแต่ก็มาเกิดตรงนี้อะไรวะเนี่ย โอเค มีให้ฆ่าโดย bayonet ด้วยนะนี่ใช้มีดแทงได้นะโอ้โหแล้ว โอ้โหไม่อยากเดินเลยอ่ะ โอ้ยมุมแบบ มุมยากมาก ไปเพื่อน นั่งก่อน โอ๊ยขวายิงมาดิ โอ๊ย การขึ้นที่สูงเนี่ย ก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับ <laughs> ถ้าเล่นคลาสอื่นจะเป็นยังไงวะ ก็เล่นยากหมดอะเป้ามันมองยากครับ เอ้เราดันนะอุ้ยแล้วเพื่อนเราตายอีกแล้ว โอ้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  เอาวิ ไม่โดน โหเล็งยาก ตายปะ น่าตายแล้ว ตาย แล้วสุดท้าย reload เลยแล้วกัน ยัดก่อน โอ้ย ยัดทีละเหนื่อยใจ โอเค โอ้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  ไปขวาไปขวา สวยสวย ไหนยิงมาวะ เพื่อนเกิดได้ ค่อยๆยุดจุดเกิดครับค่อยๆยุดจุดเกิด เพื่อนบิวบิว ช่วยกันสร้าง ยืนโอเคมีคนยิงมาปะ อุ๊ย อยู่ high ground high ground High ground ไปดิ high ground แล้วครับ high ground แล้ว ตายอีกหนึ่ง ไม่โดน ข้างหน้ามีคน I see the enemy โดยหนึ่ง reload ก่อน สวยยัดได้ไหมเอ้ยโอ้ยระเบิดลงอีกแล้ว ผมไม่ได้เปรียบกว่าหมด ไม่ได้เปรียบกว่าโอ้โอ้ ฮะ จากไหนยิงมาวะ <coughs> ไปครับดันกันต่อ เริ่มคิวได้เริ่มคิวได้นะ คือมุมเราเสียเปรียบมากเลยอะ เออ ซ้ายครับ <laughs> ศัตรูตายหนึ่งเกิดมาเจอศัตรูเลยนี้ ไม่โดน แล้วผมจะใส่หน้ากากทำไมเนี่ย มันมีบีมียาปะ โอ้เลือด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 บีนี่ยาปะโอเค นั่นศัตรูนี่หว่า โอเคมันมาทำลายฐานเรา โอเค โดน อันสุดท้าย ไม่โดน reload ก่อน อย่าได้ไหม ดูจากสกอร์จะดันกันได้ไหมฮะ โดน โดนสวย นัดเดียวนอน ไม่โดน โดนสวย แต่นั่งใหม่ เราคิดไว้หมด17ตัวแล้วนะ <laughs> โอ้ย ถึงมาวะ เห็นอยู่ ตัวนู้นไกลๆ1ตัว โอเคเพื่อนต้องดันละ ต้องดันลงไปไงวะเนี่ย เดี๋ยว โอเค ยิงสวนก่อนยิงสวนก่อน ไปครับเราต้องลงรูนี้เลยเหรอ เป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ reload ก่อน ดึงแม็กออก โหแล้วนอนตรงนี้เลยเหรอ ต้องให้คนเรียกของอะ artillery อะไรเงี้ย ไม่โดนอ้าวลุกขึ้นมายืน โอ้โหโคตร <laughs> โคตรเดือดนะฮะ <coughs> โอ้แล้วเกิดมาศัตรูตรงหน้าเลยครับพี่ชาย ได้ไปหนึ่ง เพื่อเรานอนเกมนี้คือเน้นนอนมากนะโอ้ ไม่โดนดิ อะไรเพื่อน ไงเขาเรียกว่าจุก โอเคอ้อมฮะ คือถ้าศัตรูยิงพลาดเนี่ยโอกาสเราสวนได้คือเยอะมากเพราะว่าปืนในสมัยก่อนมันยิงแล้วมันต้องชักไงแต่ดูจากแต้มแล้วน่าจะแพ้แล้วครับ <coughs> เกิดกันต่อ โอ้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  โอ้เดินติดอะไรดิ ติด ติดลวดหนามครับ โอเค คือแล้วตอนเนี้ย sniper เราต้องยิงเว้ย สิ่งที่สำคัญสุดคือ sniper ต้องยิงให้ได้ครับถ้า sniper ยิงไม่ได้ก็สู้ไม่ได้ละ มันเจ็บอยู่อ่ะโอ้ โอ้ ต้องหามุมยิงดีๆ โดนหนึ่งนัด เดี๋ยวนอนก่อน ตอนนั้นหนึ่งตัวปะ ไม่โดน ข้างในน่าจะมีตัวอยู่แต่มุมนี้ได้เปรียบมากครับ โอ้ยระเบิด เห็นตู้ละอ๊อด มุมนี้ได้เปรียบนะครับแต่ศัตรูก็ยิงเราได้เปรียบเหมือนกัน เพ <laughs> ราะมันเห็นเราเลย ผมจะเล่น marksman แล้วครับโอ้โหแล้วจะจบเกมแล้ว นี่ marksman เหรอ marksman ก็ไม่ได้ดูมีอะไรนะแล้วเราไม่ได้ มันก็ไม่ได้เป็น snipe นี่หว่ามันก็ไม่ได้ไกลอะไรกว่าคนอื่นอะ ต้องแต่งวะต้องแต่ง scope อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งดูจากแต้มน่าจะแพ้แล้วครับทุกคน ไม่รู้สลับฝั่งหรือเปล่านะ เพื่อนเราดันนะ โอ้แล้วนี่เขามาสร้างป้อมกันอย่างนี้เลยเหรอโอ้โอ้โอ้ sandbag วางไว้ให้เพื่อน เรียบร้อยฮะ
E datti da fare!
โอเคแพ้ครับ ใช่ไหมก็คือจบแล้วใช่ไหมสลับฝั่งปะ ไม่มั่นใจนะฮะ
Non c'è vergogna nella sconfitta, ragazzi!
จบแล้วโอเคประมาณนี้แล้ว กันครับมาเล่นให้ดูคร่าวๆครับสำหรับจริงๆมันยังมีอะไรให้เล่นอีกเยอะครับแต่นี่ก็คือคร่าวๆแล้วก็ระบบ gameplay ของเกมนี้นะใครที่อยากเล่นก็ไปโหลดกันมาเล่นได้เพราะเกมเปิดให้เล่นฟรีซึ่งผมก็น่าจะลงก่อนที่เกมจะยังเปิดให้เล่นฟรีอยู่นะครับใครอยากโหลดก็โหลดได้ใน Steam นะครับผมส่วนใครอยากซื้อก็จัดได้เลยครับใครชอบแนวสงครามโลกครั้งที่ 1เกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่ตอบโจทย์นะ movement การใช้อะไรต่างๆคือบอกเลยว่าสงครามโลกครั้งที่ 1จริงคือช้ามากการเดินการอะไรไม่มีแบบ one man army ที่เดินไปไล่ยิงคนเดียวเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่าคุณยิงนัดหนึ่งก็ต้องชักอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณยิงแม่นจริงเกมนี้เป็นเกมที่ตอบโจทย์สนุกดีครับโอเควันนี้มาเล่นกันไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ